แดงแล้ว แดง มากินขนม เร็วมา มาแดงมา แดงมา เฮ้ย เฮ้ยเมื่อกี้ใครไม่รู้เดินออกมา
ใครก็พูดไปทั่ว
จริงๆ
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็พบกับพี่นาอีกแล้วนะคะที่ WICHU Channel วันนี้เป็นโอกาสดีของพี่นาที่มาเปิดคลิปคนเดียวทุกคนต้องรู้แน่นอนเห็นทุกคนเรียกร้องเหมือนกันว่าพี่นาถึงทีพี่นาแล้วใช่แล้วค่ะพี่นาขอเกริ่นก่อนว่าพี่เจนเนี่ยเวลากินข้าวเย็นเสร็จที่ไรเนี่ยต้องออกไปซื้อขนมกินหน้าปากซอยที่บ้านทุกทีแต่ว่าถามว่าไกลไหมไม่ไกลหรอกแต่ก็ต้องออกไปเป็นคนที่แบบกินของคาวแล้วจะต้องกินของหวานต่อบางทีนาก็จะออกไปเดินไปซื้อเพราะว่าไม่ได้ไกลมากก็จะมีร้านโชห่วยอยู่แถวบ้านใช่ไหมนี่แหละพี่นาก็เคยถามว่าอ้าวแล้วเดินออกไปคนเดียวไม่กลัวเหรอเขาบอกไม่กลัวไม่เห็นมีอะไรเลยไม่กลัวนี่แหละไอ้คำว่าไม่กลัวนี่แหละเราลองมาวัดใจกับพี่เจนดูถ้าเจอแบบนี้ยังจะกลัวอยู่ปะไปตามดูเลยนะว่าจะเจอแบบไหนไปเลยค่ะ ทุกคนตอนนี้นะคะพี่นาก็เซ็ตทุกอย่างไปเรียบร้อยหมดละนู่นพี่เจนเขาเดินลันลาไปหาซื้อขนม เรามาลองดูดิว่าขากลับอ่ะเขาจะลันลาเหมือนตอนไปปะแผนการทุกอย่างพร้อมหมดแล้วไปดูกันเลยค่ะอาจจะเห็นหน้าคนไม่กลัวอยากเห็นจริงๆไปค่ะ
Five minutes later.
แดงมา แดงแล้ว แดง มากินขนม เร็วมา มาแดงมา แดงมา เฮ้ย
ใจจะขาดแล้ว
เฮ้ย พี่
อะไรอะเป็นไร ทำไมเป็นไร
เมื่อกี้ใครไม่รู้เดินออกมา
ใครก็พูดไปทั่ว
จริงๆ
ดึกดึกดื่นดื่นใครให้พูดแบบนี้แล้วก็ชอบเดินไปแล้วไม่เห็นมีจะมีไข่เลยตรงไหน
ไปดูดิ
ตรงไหน
ตรงเนี้ย
ไม่มีหรอก พูดโกหกปะเนี่ย
เร็วๆไปดู
ไหนไปดูซิ พูดไปเรื่อยเปื่อย
เฮ้ยมีคนออกมา
คนเหรอยังไง ไหน ไม่เห็นจะมีนะมาดูสิ
ไม่เอา
ไม่มีเลย มาดู
อืม ไม่เดิน
มาดูเนี่ยมาดู เนี่ย
มี
ไม่มี ไม่มี เนี่ยมันไม่มีเนี่ย โอ้ยพูดไปเรื่อยเลยกลางค่ำกลางคืน ไปดูสิมีที่ไหนไปดูนะ
ไม่เอา
มันไม่มี มันไม่มีอะไรเลยนะ
<laughs> No, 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 no.
มีอ่ะ
มันไม่มี
มาแล้ว
อะไรอะ
เนี่ยเมื่อกี้จะไปดูสิ
อะไรอีกอะ ไปดูอะไรแล้วชอบโกหกเดี๋ยวนี้ทำไมถึงหัดเป็นคนโกหก
ไม่ได้โกหกก็เดี๋ยวตีเลยไปดู
หัดเป็นคนโกหกในกลางค่ำกลางคืนเนี่ย แกะนี่ไม่เลี้ยงแกะจนเป็นฟาร์มหมดแล้วเนี่ยโกหกเก่งโกหกเก่งเก่งเก่ง
ไปดู ไปดูนะ
ไหน
แกล้งเหรอ
ตกใจตกใจเฉลยสิ
แกล้งเหรอ
ไม่ได้แกล้ง
ทำคลิปแกล้งเหรอ
เปล่า ไม่ได้แกล้งอะไรเลยน้องเขาเล่นอะไรกันก็ไม่รู้สงสัยไปปาร์ตี้มามั้งว่ะ
แล้วเล่นอะไร
น้องไปปาร์ตี้มา
แล้วไม่ต้องมามามาขอกินขนมเลยนะอุตส่าห์เดินออกไปซื้อให้ด้วยเนี่ย
แล้วไหนบอกว่าไม่กลัวไปกลางค่ำกลางคืนเดี๋ยวบอกไม่กลัวเป็นยังไงล่ะเอ๊ะแต่อาก็ได้อยู่นะนะดูดิเออได้อยู่นะ
เล่นอะไรไม่รู้เรื่องกลางค่ำกลางคืน
แล้วดูดิบรรยากาศอย่างได้หมาเหมือเห่า
ไปเลยเอาไปเลย ไปเลย
อ้าวเดี๋ยวไม่กินแล้วเหรอขนมอ่ะ ทุกคนคนไม่กลัวค่ะเป็นยังไงคะคนไม่กลัววิ่งแหกปากสองรอบค่ะไม่กลัว อุ้ย อันนี้ก็แอบน่ากลัวจริงๆอยู่นะ พอแล้ว ตัวจริงวะเนี่ยว้า ดีนะวันนี้ได้น้องมาช่วย ไปแล้วทุกคนแอบสยองเหมือนกันนะตรงนี้บรรยากาศมันก็ได้อยู่จริงๆแหละตรงนั้นก็วัดตรงนู้นก็วัด ไปแล้วค่ะคลิปนี้ไม่มีอะไรมากก็ใครชอบก็กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้พี่นาด้วยนะคะและอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะทุกคนไปก่อนแล้วอุ้ยมาพอแล้วเลิกพอ